ทวีปแอนตาร์กติกา เป็นทวีปที่อยู่ทางขั้วโลกใต้ ถือว่าเป็นทวีปล่าสุดที่ค้นพบ โอ้ มีแต่น้ำแข็ง เย็นจัด มันจะมีชีวิตอยู่ไหม มีสิ่งมีชีวิตอยู่ไหม มี ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นนกชนิดหนึ่งที่เรียกว่านกเพนกวิน นกเพนกวินมันบินไม่ได้ เพราะว่าปีกของมันเล็กมากไม่สมกับตัว ปีกมันก็คล้ายๆเหมือนแขนคน และกึ่งปีกห่าน มันไม่เหมือนปีกนก นกเพนกวินมีความน่ารัก ลักษณะมันเดิน เดินก็น่ารัก พูดไปแล้วนะ นกเพนกวินนี่เป็นนกโบราณ มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณแล้ว เพราะว่ามันมีการพบซากซึ่งจมอยู่ในชั้นหินในแผ่นดินกว่า 20 ชนิดเลย มีหลายตระกูลนกเพนกวินนี่ แถวทางออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์ ก็ถ้าเห็นก็ประปราย ถ้าเลยทวีปออสเตรเลียไปเนี่ย เลยไปทางขั้วโลกใต้ถึงจะเห็นเยอะจำนวนมหาศาล เพราะว่าเป็นแหล่งที่อยู่ของเขา มันมีสีขาวดำที่เห็นเห็นอยู่นะ ที่จริงมันก็มีสีอื่น สีส้มมันก็มี แล้วมันมีหลาย เขาเรียกว่าหลายตระกูล เพนกวินที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้มีถึง 17 ถึง 22 ตระกูล แต่บางตระกูลก็สูญพันธุ์ไปแล้ว นกเพนกวินมันมีขน มันใช้เดินเป็นหลัก มันไม่ใช่บิน